คาถาหัวใจพุทธคุณเก้าภาวนาถอยหลังพาภุสะปุโลสุวิสังอาพาภุสะปุโลสุวิสังอาพาภุสะปุโลสุวิสังอา พาภสะปูโลสุวิสังอาพาพุสะปูโลสุวิสังอาพาพุสะปุโลสุวิสังอาพาพุสะปูโลสุวิสังอาพาพุสะปูโลสุวิสังอา ภาพุสาปุโลสุวิสังอา